อลิสาสาวย่อค่ะเมื่อนี้สาวย่อก็
มื้อนี้ มาหม้องใด
มาหม่องนี่แหละหม่องที่เห็นนี่แหละไอ้หนุ่มวี
<laughs> ครับ
มาด้วยความคิดฮอดคิดถึงแม่อุ้ยเนาะ
บ่
สามใบเถาไอ้
บ่
สามใบเถางามงามเออ
ฮะ
อยู่บ้านโพตากนี่แหละผู้สาวซ่า
เอ้าผู้ใดแด่ซั่นสามใบเฒ่านี่ผู้ใดแด่
ยังยังเดี๋ยวสาธยายฟังก่อนผู้สาวซ่าบ้านโพตากเลยไอ้หนุ่มวีเอ้ยสาวย่อก็เลยมาหาเมื่อนี้ก็อ่ะคนแรกเนาะ
อ้าวบ่ บ่ เดี๋ยวนะผู้สาวซ่านี่แปลภาษากลางแปลว่าอ่าความสวยล่ำลือ
ผู้สาวงาม ใช
อ่าความสวยนี่หนุ่มๆในบ้าน
่ เหลียวมอง
ล่ำลือเดี๋ยวมอง
ทั้งตำบลค่ะ
ทางตำบลอ่าผู้ใดแด่เอ้าเอาเบิ่งดู
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เพิ่นนั่นก่อนเนาะว่าผู้ใดเป็นเอื้อยเป็นน้องบาด
เออเอา
แม่อุ้ยแตบบอกคือแม่อุ้ยจ้อมบาดนี้อ๋อแม่อุ้ยจ้อมอ่ะ
นี่เลยนี่เลย
อ่าอันนี้ผู้นี้ชื่อแม่อุ้ยจ้อมเนาะ
จ้าซื้อ
นี่แม่อุ้ยจ้อมตอน
จ้า
ตอนนี้อายุสิบห้าสิบหกหย่อนหย่อน
สิบห้าสิบหกย่อนย่อน
<laughs> เท่าใดละแม่อุ้ย
เจ็ดสิบเท่าไหร่
อ๋อ
เจ็ดสิบแปด
ยังงามคือเก่า
ค่ะยังงามคือเก่าค่ะ
ครับแข็งแรงก็พอไปมาได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า
อ่าผู้ใดต่อไปบาดนี้
แม่อุ้ยสวัย
<laughs> นี่แม่อุ้ยสวัยนะนั่งรถมานำกันเมื่อกี้
แม่อุ้ยสวัยค่ะ ค่ะ
เอาผู้สุดท้ายงามผู้สุดท้ายได้บาดนี้
อืม เกตวนี จ้าเกตวณี
อืม เกตวณีเนาะ
คุณป้าติ้ม
วิเศษสุนทร
ค่ะวิเศษสุนทร
เออเออ
ก็คือคุณป้าติ้มนี่ก็คือ
ครับ
เป็นลูกสะใภ้ของคุณยายไข่เนาะแม่อุ้ยไข่ตั้งแต่สาวย่อหูจักความมานี่สิมาเบิ่งแม่ย่าตลอดสิมาดูแลมาดูแลให้กับข้าวกับปลามาส่งมาอย่างทุกอย่างคือ
อืม อืม อืม
ดีที่สุดค่ะ
ครับ
แล้วก็แม่อุ้ยจ้อมกับมาเลี้ยงเลี้ยงหลาน
อืม
หลาน
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงสาวย่อนี่นะ
เลี้ยงทั้งสาวย่อเลี้ยงทั้งลูกสาวย่อนำ
ซะ
โอ้ย
เอ้าสาวย่อบ่มีลูก
อ้าวบ่
บ่ผิด
เออนี่ก็คือเป็นบุพการีที่มีพระคุณต่อสาวย่ออริสาเพิ่นก็
ค่ะ ค่ะ
เบิ่งแยงดูแลตั้งแต่อ้อนแต่ออกพู้นแหละนะคลอดมา
ค่ะมาเท่าใดก็มาหาตลอดค่ะ
อืมออกมาจากแม่กดชาแล้วก็มาใหญ่มาโตอยู่ในบ้านแถวๆนี่แหละนี่นะฮะนี่เพิ่นมาใหญ่อยู่ทางพี่
ค่ะ ค่ะ คิดฮอดคิดถึงตลอด
อ่าแม่อุ้ยใหญ่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเพิ่นล่วงลับไปแล้วเนาะแม่อุ้ย
ค่ะ จ้า
เอ่อแม่แม่ยายไคร่ชัยบรม
ค่ะ ทำแล้วก็ก็ก็แม่ใหญ่ค่ายแม่ใหญ่ค่ายนี่เป็นเอื้อยแม่ใหญ่ค่าย
อืม ครับ ครับ
ค่ะเพิ่นเป็นพี่น้องกันค่ะ
อืมนี่ก็คือเป็น
ถ้าจังใดก็
อืม
ตอนนี้ก็สาวย่อจะได้ไปเฮ็ดบุญเนาะบุญกฐิน
ครับบุญกฐินเพิ่นแห่อยู่เนาะตอนนี้
ค่ะเพิ่นตอนเพิ่นนี้เพิ่นแห่อยู่สาวย่อก็แวบมาส่งแม่อุ้ยสบายก่อน
เออ
เพราะว่าอยากมาหาแม่อุ้ยจ้อมแล้วก็แม่
ฮะ อืม
แม่อุ้ย
เจนี้
ติ้มเกตมณี
ติ้มอืมอืม
สื่อสื่อละมวนเด้สื่อเจ้าสื่อหยัง
ฮะ
ชื่อสวิง
สื่อ สื่อสวิง อืมคุณแม่สวิงก็ขอให้แม่อุ้ยให้แม่อุ้ยทั้ง
อืม
จ้
สามท่านเนาะ
ครับ
าจ้า
ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้
อ่า
อเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลาน
จ้า
อืม
จังใดก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อร่ำรวยร่ำรวยจ้าสาธุสา
จ้าให้ลูกให้ลูกนี่แหละ มีความสุขความเจริญแหละอ้าปาก
ธุ
อืม
เว้าความใดให้ดังคือก้องคือกองด้วยนางเด้
สา
อ
โอ้สาธุ
ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระธาตุพนมจับขมมจงควรเจ้าให้อยู่ดีมีแฮงไปทางใดก็ให้ มีคนหักคงเพลงแหละบัดนี้เว้าความใดให้มันดังคือข้องคือกองให้มันดี
คนหักคนหอมแน่
อืมสาธุ
มีความสุขความเจริญเด้อลูกเด้อ
สาธุหักเด้อแม่อุ้ยเด้อหัก
สาธุ
จ้าจ้า
เด้อหักแม่อุ้ยหักแม่อุ้ย
อืม
มาบ่นาง
อืม
หักแม่อุ้ย
วิกับนางแพรข่อย
นางวิ
แพรมา
อืม
โอ้นางวิบ่ได้มา
น้องวิบ่มา
ครับ
ถ้าจังใดก็ฝากในเด้อฝากพี่ฝากน้องในเด้อ
เออ
ครับในช่อง
ทาง ช่องอ่า YouTube
ครับ
ของ
ของช่องหยัง
คู่ขวัญคู่ขวัญร้องลำค่ะ
กด กดซับตะไคร้
สับตะไคร้ค่ะ แล้วก็กดไลค์ในเด้อ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ไปทางหน้า
แล้วก็กดติดตาม
อ่าฮะ
ค่ะทางหน้าเฟซให้น้ำแน่แล้วก็กดติดตามน้ำพ้อง
ฮะ
เดี๋ยวก็ทั้งคู่ขวัญร้องลำก็สินำคลิปอ่าสนุกสนุกสนานนำคลิปความสุขเนาะมาอ่ามาให้ทุกท่านได้เบิ่งจังใดกะเมื่อนี้ขอกล่าวคำว่าสุขสำบายดี
อบอุ่น อืม
ทุกทุกท่านจ้า บ๊ายบาย